พวกเราติดอยู่ในนี้มา2 ชั่วโมงแล้วนะ ฉันได้ยินมาว่าเด็กหลายคนหายตัวไปจากที่นี่ด้วยนะ เก็บปากไว้กินข้าวเถอะหมีซน พอแล้วพอแล้ว ไปทางนี้กันเถอะ
ดูนี่ มีเปียโนอยู่ตรงนี้ Play with me
เล่นกับฉัน นี่มัน อย่ากลัวอย่ากลัว น่าจะเป็นรหัสผ่านด่าน เพลย์พวกเราน่าจะต้องเล่น หรือว่าพวกเราต้องเล่นให้ตรงกับโน้ตที่ตั้งไว้ เธอเก่งด้านดนตรี เธอไปแล้วกัน มิสล่า เดี๋ยวฉันบอกนายเอง นายไปเล่น
เออ ก็ได้
ทุกคนดูนั่นเร็ว เธอมันก็เป็นแค่หมาตัวหนึ่ง โห พวกเราโดนหลอกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ หมาเหรอ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นี่เอง ถึงเวลาวิทยาศาสตร์ สายตาสุนัขต่างจากสายตามนุษย์ที่สามารถจดจำสีต่างๆได้ เนื่องจากสุนัขไม่มีตัวรับแสงสีแดงทำให้ทุกสีอยู่ระหว่างสีแดงถึงสีเขียว จะมองเห็นเป็นสีเหลืองทั้งหมด แค่ความสว่างที่ไม่เท่ากันทำให้สุนัขมองเห็นสีแดงและสีเขียวบนผนังเป็นสีเหลืองทั้งหมด พวกเราเดินตามแถบนี้ก็ออกได้แล้ว
สุดยอดเลยแพนด้า
ไปกันเถอะฉันหิวแล้ว
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ขอบคุณที่ใช้บริการเปียโนอย่างหลอนเลยอะข้างในมีเปียโนด้วยหรอ
ไม่มีนะ
<laughs> มาเล่นกันเถอะ มาเล่นเปียโนกัน มาเล่นกัน ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ